รุมหยังกันทางคือคักคือเนี่ยเด้
4,000 4,000
รุดน้อยๆขายนะขายว่า
สุดแล้วครับ
รุดตัวไหนล่ะ รุดตัวไหน
สุดแล้ว 4,000
ขายตัวไหน
ขายได้สองตัวแล้วพ่อ
เฮ้ย ส่วนสิขากันได้เนาะ
ก็ยืนงงอยู่บ้านนี่ พ่อใหญ่บ้านคือยืนงงอยู่บ้านนี่ขายเท่าไรจักบาทคือยืนงงอยู่ <coughs> พ่นสีเรียบร้อย ท่วมหัวพ่อใหญ่บ้านเลย
ขายไปเบียดแล้วหัวยืนมือ
หลายปานใดบัดนี้
70,000 70,000 73,000
คู่นี่บ่หรือตัวละ
คู่ละ
ตัวละ
คู่ละ
73,000
คู่ละ 78,000 73,000
โอ้ท่วมหัวเลยเนาะ โอ้ย พุ่นท่วมหัวเลย
ตัวนี้ยื่นมือเลย
โอ้คักแห้ง บ่เห็นเลยบ่เห็นหมดคน
เห็นบ่เห็นว่า
73,000ตัวพุ่น 78,000โอ้ของใหญ่ไปเวียด
ของใหญ่มากขาย
โอ้เหลือตัวนั้นนี่จักบาทตัวนั้น
เหลือตัว 60,000 กว่า
อ้าวตัวถือคือบ่เอาบาดนี้
ตัวถือเบียดบ่มักได้
บ่
เบียดมักตัวแพง
มักตัวแพง ตัวนี้ 60,000 กว่า ขึ้นก็จุลูเลย
67,000
<coughs> เบิ่งข้อของใหญ่ๆเขามักอยู่
สันปะคอนบ่มัก สันปะขิง
มักสันปลาเข็ง ปลาคอบ่มัก
บ่มัก
แบบใหญ่ครับตัวนี้ก็ได้สายเหนือกัน คุณครับพี่เป็นพี่ คัก นี่ละขายไปแล้ว เป่าเกาเป่าก้นมันให้มันตื่นขึ้น ว้าวๆๆหมอนสิดมก้นด้วยกันนี่อันใดสิ้นบ่จ้า เอ้า <laughs> ไปยังมื้อนี้ ไปเอาเงินบ่ ขายเบิดแล้วไปเอาเงิน
เอานวลมีปากกาบ่
ไปแล้วครับ ย่างผ่านกล่องเสย น้องตาล
C แล้วก็ KE ตัว D แล้วก็ CM แล้วก็ตัว M นะครับพลกิจฟาร์มนะครับ เอางัวเข้าคอกรับเงินครับ
เรียบร้อย <laughs> คนเรียบร้อย
18,200
200
ไป ผมมีดอก200อ่ะ
ไป
โอ้ยเจ้าแห้งคักเนาะ
หอยลาว
20 บาทก็บ่ได้
ฮะ20 บาทก็บ่ได้บ่
บ่ได้
<laughs> ศักดิ์ศรีบ่ได้ 18,000 20 บาทก็บ่ได้แล้วล่ะ ซื้อแล้วครับซื้อแล้ว
ค่าใช้จ่ายเป็นหลายไปประเทศลาว
ค่าใช้จ่ายหลายไปลาว มาแล้วครับพี่น้อง สำรวจอัปเดตราคาควายล่าสุดครับ วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ 2 พฤศจิกายนครับ พ.ศ. 2568 ควายเขาหลายแห่งครับ ควายเนื้อ ควายเลี้ยง ควายไทยนะครับผม คึกคักหนาแน่นคือเก่า เฒ่าแก่ทั้งลาว ฮ้อยเวียดนะครับผม คนไทยหลาย สนุกเลือก อ้าว ค่อยเลือกค่อยพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ สำรวจอัปเดตราคาครับ ไปพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง ไปครับ คู่นี้เนาะ ไปเข้าคอกมันแล้ววะ คู่นี้ 40,000 พี่ๆ อ้วนๆ มันวะ ไปแล้ว คู่นี้ 40,000 ไปแล้วพี่น้อง ง่วนควายเนื้อ แม่กับลูก ลูกโต
ลูกแม่ครับ
ลูกโตแม่ โอ้ ของใหญ่ตัวนี้ แม่กะท้องอีก โอ้ แม่กะท้อง ลูกกับลูกตัวแม่ จักบาทครับ 37,000 37,000 นี่ครับ เบิ่งลูกสาว เกาหัวยอกยอก <laughs> แม่กะท้อง ลูกกับลูกตัวแม่ นี่ครับ เบิ่งท้ายเบิ่งดากให้ ต้นแม่นอยู่ครับ
บ่ครับ ต้นนั้นก็มานำกันแหละครับ แต่ว่าต้นนั้นแยกลูกไปแล้ว
แยกลูกไปแล้ว เอา แม่ลูก 37,000 แม่ก็สูง 130 36 นี่บ่ เอา แม่ลูก แม่กะท้อง 36,000
ประกันท้องเลย
ประกันท้องให้ ลูกกับลูกแม่นะครับ เบิ่งแม่มันคักๆก่อน
สิเริ่มออกเลี้ยงได้ ขังคอกโลด
ขังคอกโดน กำลังเกี่ยวข้าวแล้ว กำลังมีพื้นที่ไปปล่อยเลี้ยงบาดนี้ ขังคอกโดนมันก็เลยผอมเพิ่นว่า นะครับ เบิ่งเอาเด้อ เกือบเล็บ <coughs> สูง 135 บวก หน้าตา เกือบเล็บ โตแม่ ว่าได้แยกบ่ ยังบ่แยกบ่อ้าย
อยากแยกครับ อยากเอาไปนำกัน
ใครอยากเลี้ยงเนาะ
มันเชื่อง
ซ้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
ครับ
มีพื้นที่ปล่อยย่างแล้วบัดนี้
ซื้อสองได้สามเลย
ซื้อสองได้สาม ประกันท้องให้พร้อม
ประกันท้องเลยครับ
โอ้ เอ้า เบอร์โทรไปครับ
095
095
643
643
5922 ครับ
5922
ครับ
อำเภอ
ยางชุมน้อย
ยางชุมน้อย นี่ละ
ศรีสะเกษ
เขาปลูกหอมปลูกกระเทียมเหรอช่วงนี้
ปลูกแล้วครับ กำลังเริ่มปลูกหลาย
กำลังเริ่มปลูก เก็บเกี่ยวก็ประมาณปีใหม่แล้ว
แม่นครับ
ก่อนสงกรานต์เนาะ
แม่น บ่ ก่อนสงกรานต์ นี่นะครับ ประมาณมกรากุมภา
มกราก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้ว
แม่น
นี่ละ ใครอยากกินหอมกินกระเทียมไป นี่ละ ยางชุมน้อย
ครับ
<laughs> หลาย
หลาย หลายอยู่ อันนี้จะห้องตัว
หมื่นพัน อ๋อ
27,000
27,000 แม่แยกลูก ลูกมันห้องก็แยกมื้อเช้านี่บ่
แม่นครับ
แม่บักใหญ่นะครับ โค้งดีเนาะ
ลูกขาย 12,000
ลูกขายไป 12,000 แม่เหลือ 20,000
เปิดห้อง 27,000
อ๋อ 27,000
ครับ ต่อรองได้
โครงสร้างดีอยู่ครับ
140
อาจจะขาดน้ำเลี้ยงซื่อเนาะ
แม่นครับ
ควายขังคอกขาดน้ำเลี้ยง เหลือ 27,000 นี่ครับ อาจจะผอมจักหน่อย แต่ว่าไปเติมเอา ต่อรองเอา สูง 140 พุ้นล่ะ
42
เบิ่งหน้าตาหน้าแม่อีหละ
ขายมาแล้ว ขายแล้วตัวนั้น
ครับ หน้าตา
7,000 ไปละ
27,000 ตัวนี้
7,000
โอ้
มาแม่พ่อตะวัน
โค้งดี โค้งดี โครงสร้างดีอยู่ครับ โค้งใหญ่ดี ใครอยากได้โค้งใหญ่ๆ ครับตัวนี้ครับ โค้งใหญ่ดี เป็นแม่แยกลูก โค้งใหญ่ดีดี นี่ครับ 140 พุ้นล่ะ โครงสร้าง มันหังอาจสิตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย เอ้า ผู้ใดล่ะคือแม่ย่างผ่านกล้อง เอาเบอร์โทรไว้ไหมพ่อ แล้วเบอร์โทรเขาบ่
แม่ แม่ครับ แม่
เบอร์โทรเดียวกันได้เนาะ เบอร์โทรอ้ายเรานะครับ แม่ลูก เบิ่งถ่ายเอา ควายขาดน้ำเลี้ยง เบิ่งนม เบิ่งถ่าย ประมาณนี้ครับพี่น้อง เป็นควายไอ้แยกลูกมา โอ้ นี่ครับ บรรยากาศคึกคักหนาแน่นอีกแล้วครับพี่น้อง คนมาหาควายไปเลี้ยงหลายครับ วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ สนุกเลือกครับ เลือกก่อนได้เปรียบนี่ครับ เบิ่งคนกำลังต่อรอง กำลังชมกัน
ปานของมึงบ่แม่น
โอ้
ลูกมันแม่ปาน
ตัวนี้คือไข่แน่อยู่ ใช่ป่ะล่ะพ่อ แบบนี้
22,000
22,000 หน้าตา เนื้อหนังสีสัน ลูกศิษย์เจริญพร้อม
ลูกศิษย์เจริญโลด
โอ้ นี่ครับ เบื้องหน้าตาแป๊วแววดี 22,000
แข้งขาก็ใหญ่ดี
แข้งขาใหญ่ สูงก็ 135 อยู่ดอก
130 ขึ้นอยู่ดอก
30 กว่า 35 นี่ล่ะ
130 ขึ้นอยู่แล้ว
เบิ่งหน้าตา
สูงกว่านี้
ว่าไงผู้เฒ่า แป๊บนึง แป๊บนึง กำลังต่อรองกันอยู่ทางนี้
มันใหญ่กว่าหนึ่ง
ฮะ
43
22 บักเถิก
สามมันว่า
ตัวนี้บักเถิกของพ่อใหญ่ บ่ได้ใส่เบอร์โทรคือเก่า
มาดิที่สองมันให้ 100 เนาะ
รูปครับแม่
มีไข่พร้อมตัวนี้ อ่ะมีไข่พร้อมตัวนี้ <laughs> มีไข่
เขาไปเวียดนามไม่ได้
เล็กหน่อย
ฉีดไปดูเขาบอกเอาบัตรเห็นหมดนะกี่ดีก็ได้
แค่บาทละแบบนี้ แค่พันนะ
เสียว 4,500 ซื้อ 4,200
แน่
กำไร300ตัวละ300 10ตัวก็ได้ตัว3,000
โอ้
มันบ่ได้ที่มันได้ตัวละร้อยปัญหามันได้
ปัญหาเลยตัวละร้อย
ร้อยก็ดี10 ตัวละพัน
โครงสร้างดีครับ ยืนดีเนาะหมอนี่
ใหญ่แล้วดูก็ใหญ่เลย
เรียบจิกดีโอ้เขาท่าอยู่แล้วล่ะ กับพ่อเลี้ยงอยู่นี่เป็นแต่ใหญ่ไปหนาลายอยู่เนี่ยโครงสร้างมันดีอยู่ โอ้คือหูดีแท้ คือหูดีแท้บ่ตีงบ่ปากเลย <laughs> รถสิมาเกี่ยวเขาแม่ 4,300 อยากได้ 4,500มาแม่มาแม่ อีก200เท่านั้นมาแม่ แม่ เป็นแต่ใหญ่ดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ พอซื้ออยู่ยังทันอยู่ 4,500ให้ละ 4,300ตอนนี้ หมอนั่นก็ว่าอยากขาย 4,500ผู้ซื้ออยากซื้อ 4,300
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อ
พ่ออีกแล้ว
โอ้
FC ว่าได้ดิลูก
คือใหญ่ครับแต่พ่อเจ้าหวานคือใหญ่แท้
โอ้จะเอาหมื่นพัน
อ๋อตัวแม่
แมนหมื่นพัน
โอ้ตัวบักใหญ่
9,500 10,000
ครับแจ็คตัวละพ่อนั่นนี่
พ่อได้ขายกล้วยสอง
เออมันเศร้าอยู่
โบแมน
คนยังมันมามันเศร้าๆอยู่
กล้วยถือ
บ่
มันพอตัวถือมันขายไปแล้วขายแล้ววันนั้นห้ำ
เหลือแต่ตัวใหญ่อยู่ดิพอแล้ว
5,000ที่เก่า52
นี่บ่
ตัวนี้จะเอาน้ำ9,000
9,000
300
ตัวนี้หมื่นพัน
หมื่นพัน
300
ครับครับ
บ่ได้ยัง
ก็ให้ข่อย5,000อยู่
มึงหามันมึงรู้ติ
พญาแตะ
เพราะเนี่ยแต่ค่อยน้อย
ควายน้อยควายงามควายถือกเบอร์พวกเขาด่าไปก่อน
ปิดเอาโทษ
0 8 086 257 8413มันแหละเป็นแต่หัวเขาบ่หยอกเนาะ
คนหลายคนหลาย
FC ได้นี่เนาะ
ครับผม
ควายงามมึงให้อะไรดี
โอ้เขาทาอยู่
ควายจะแต่มันถืออยู่แล้ว แม่บ่อีหล่ะ
หมื่นพัน
ควายจะแต่มันถืออยู่แล้วขายเฉย
น้อยพร้อม
เออ
น้อยพร้อม
ควายงามควายน้อย
น้อยพร้อม
ค่อยน้อย
น้อย
ควายน้อยควายถือ
น้อยพร้อมน้อยพร้อม
ค่อยน้อย ค่อยราคาถือ
พอพันน้อย
พอพันน้อย
แค่บาทละครับ
3 ปีครึ่งอ่ะนี่
ขายไหนครับ
8,000
8,000
แม่น
3 ปีเครื่องละ 8,000
ครับสนใจติดต่อ
เบอร์ไหนครับ
087
087
393
393
6895
6895
ครับพ่อเยกันครับบ้านน้องขาม
8,000
ครับราคา 8,000ย่อมเย่า
โอ้
สายพันธุ์
คือย่างเก่งดีเถอะล่ะ ย่างดีขนาดเลยวะ
โอ้ย
พอพัน
พอพัน
ย่างเก่งขนาด
เกี่ยงรองน้ำเนี่ยนี่
สูงกับประมาณเมตรหนึ่งนี่แหละ โอ้ย่างดีขนาดเลย
ครับครับราคาย่อมเย่าครับ
โอเค โอ้ย แต่ของแท้ตัวนี้ จะว่าละพ่อแบบนี้ 18,000 ของแท้อีกแล้วครับ รุ่นพายเซ่ 18,000 ใส่ระเบียดคือว่าอย่างไร มันจ่อยเขาบ่ถามครับ ให้คนไทยไปขุนก่อน เพิ่นอยาก 18,000 เอาไปขุนเอาก่อน คือบ่ละบาดนี้ ไปขุนบ่พอแนวนี้ หมื่นเท่าใดขายได้นี่
ขาย 17,000 นี่ละ
11,000 ได้บ่ 17,000 ว่าติพ่อ 11,000 บ่ได้ครับ ได้ 17,000 มันหนุ่มอยู่ แต่ว่าหนังจ่อยซื่อ ต่อไปอ้วนๆ ก็จับขึ้นมาให้เวียด
จับอยู่กล้วยช่วงนั้นน่ะ เลี้ยงง่าย
ครับ
มันที่ขึ้นบ่จ่อยนะ ควายง่วนมื้อนี้
นิสัยดีเนาะ
ใช้ดี
ใครอยากได้รุ่นนี้ไปขุนครับ 17,000 โทรเบอร์ใดล่ะพ่อ เบอร์โทร
บ่โทรดอก
บ่โทรเนาะพ่อเนาะ
ควายจ่อย
ควายจ่อย
สิเสียค่าโทรศัพท์ผู้โทรมา
มันสิเสียผู้โทรมา มาถ้าผู้อยากได้ไปขุนนี่เฮ็ดจังได๋ซั่น
ได้ไปขุน
มาถ้าเขาอยากเอาไปขุน
ตลาดนี่ละ
มาเลือกเอาเนาะพ่อเนาะ พอแล้วว่าอันเบอร์โทรบ่เอาดอกแล้วว่า มันจ่อย <laughs> คันอ้วนนี่ก็บ่ทันเวียดอีก นี่ละ นี่ละ สูงก็ประมาณ 135 18,000 18,000 อ้าว ไปหารุ่นนี่อยู่ รุ่นพายเซ <laughs> แม่กับลูกก่อนครับ หมื่น หมื่น ห่วย ฟังบ่ผิดตัวนี้ <laughs> 13,500 ได้ทั้งแม่ทั้งลูก ไผหารุ่นนี่อยู่พิเศษเลย นี่ครับ เบิ่งถ่ายแม่ถ่ายลูก นี่แม่ลูก 13,500 ตัวนี้เด้ พ่อพันธุ์นี่เด้
หัวแกะมาถอยลงให้แกครับ
อ๋อ บ่แม่นเนาะ แม่นแต่ 13,500
ขายงัวขายควายก็ดีนะครับ
กินแต่เบียร์เต็ม ฟ้องเต็มปากเลย แม่กับลูก
อยู่ร้านค้าแถวนั้น
ฮะ
กินอาหารก็เป็น
กินอาหารก็เป็น
ท่านไหนขายงัว
เอาไปถ่ายพยาธิบำรุงเอาเด้อพี่น้อง 13,500 ได้สองโต ได้ทั้งแม่ทั้งลูก <coughs> นี่ครับ ลูกเพิ่น นี่หันหน้ามาได้ไม่ใหญ่ เกี่ยวหมากบ่ คือคักเลย
เกี่ยว <laughs> ดีแล้ว
นี่ครับ เบิ่งเขี้ยว เบิ่งเขี้ยวเพิ่น สูงประมาณ 120 นี่ล่ะ ลูกก็ประมาณ 100 ใครสนใจโทรมาเบอร์ใดบาดนี้
099 ครับ
099
856
856
4687
4687
ครับผม
อำเภอ
ศรีสะเกษครับ
เมืองศรีสะเกษ 13,500 ไผหารุ่นนี้อยู่ <coughs> นี่ครับ แจ๋วเลย
969 อุบล
เวียดก็ซื้อดีให้กัน
ไม่เขียนดินนะลูก
แค่บาทละพอ
500ครับ
สองบ่ 20,500 ห่วย
ความโพ่น
โอ้ตัวบักใหญ่ครับ ตัวนี้ขายถือแห้ง 20,500 พอเราขายไป สูงกับประมาณ125 20,500ก็ที่อ้วนเนี่ย เวียดครับไปเวียดตัวนี้ เวียดจัดการไปแล้ว เหลือสามตัวของป๋าเจก เหลือสามตัว เออ ลาดฟาดเลยนั่นนะเจ้าบาทป๋าตัวนี้
2500 12,500
12,500ตัวแม่
15,500
10,500ของป๋าเจก 10,500เนี่ยเบิ่งหน้าตา นิ่งไว้อีละ 10,500 10,500 9,500ว้ายหมอนี่คือห้องเสียงดังเด้อ อันนี้รุ่นเล็กหน่อยครับ สูงประมาณเมตร 15ถึงเมตร 20
12,500 9,500
9,500 12,500 10,500ของป๋าเจกตัวนี้งามดีอยู่ครับเขาเลี้ยงอยู่หนาดีหนาตันดี ตัวนี้อีกตัวหนึ่งตัวแม่ให้กัน
แม่ครับ
11,500ตัวนี้นะครับหน้าตาเนื้อหนังสีสันหน้าตาดี อ้าวโทรมาเบอร์ไหนพ่อ
096
096
830
830
3422
3422ป๋าเจ๊ก
6,500ครับปิดเลย 6,500ครับ 6,000 6,500ครับยังไม่เสร็จ500ครับ500เขาแก้โอ้ยมันลุก
หลายปานหลายวันคนเล่าได้นี่
ครับแม่นี่หลี
200ไหม
เล่ากับ
200
ผมระลึกเงินครับขอ500ครับ
เอา300เอาไปขาดไป200เอามันขาดจะเป็นยัง
เอา
น้ำใจกัน
300
บ่ถือสาดิครับท่านถือสาติดจับดิ
บ่แม่นเรานิสัยบ่ดีเจ้า
แล้วอยากหายบ่
บ่นิสัย
เราอยากหายตัว
เด็กน้อยมาใส่อีกอยู่มาว่านี่จับไปนี้
เรายังไงพ่อครับพ่อ
เด็กน้อยยังไง
เราอยากหายบ่
เปรียบมวยกันกระโซกันได้อยู่เตี้ยตามกัน
บ่ได้มาหาโชคบ่ได้มาหาโชคกันในพวกนี่
โอ้ยใจเย็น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 
เจ้า
ใจเย็นพ่อใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันตัวปานนี้
6,300บาท
หมื่นบ่แม่นบ่
6,300พอดี
ขอหาเอาให้300อยู่ 16,300พอเตี่ยย่างใช้เลยตัวนี้เนี่ยจูงกล้วยมาหาพ่อม จูงควายมาหาพ่อ
เตี้ยจูงควายมาหาเพิ่นพี่
โอ้
เพิ่นถ่ายรูปพี่
พี่ เออ เอาโลดพ่อ เอาโลด จักบาทละพ่อนี่ ตัวเดียวนี่
14,500
ตัวนี้ 14,000 ของพ่อเตี้ย ย่างบือๆ มาหาเลย เห็นเฒ่าแก่เพิ่นเขียนบิลไว้ ท่วมหัวเลยเด้อนี่ ตัวนี้ก็เกือบท่วมหัวพ่อเตี้ยกัน ตัวไหน 16,300 ตัวนี้ 14,000 ควายแม่นะพ่อเนาะ แม่สาว นี่แหละบรรยากาศพี่น้อง
มาเนี่ย
ต่อรองซื้อขายกัน
นั่นนี่นั่น
ใครอยากเอามาขายก็เอามา ใครอยากมาซื้อก็มา ครับ เฒ่าแก่มันซื้อแล้ว เฒ่าแก่ทางลาวครับผม
ขายเมียแล้ว
ใครเอาขายเวียดเนาะครับเนาะ ซื้อง่ายขายคล่อง
ง่ายขายคล่อง
จ่ายเงินง่ายพร้อม
เวียดบ่ยาก
เวียดบ่จ่ายง่ายเด้ บ่ได้เมือง่ายได้บัดนี้ อยากเมือไว้ตัวนั้น ไปขึ้นคอก เข้าคอกวันนี้ขึ้นรถ
ไปคู่กัน
ขายแล้วครับ 16,300
พ่อใหญ่เปลี่ยนทาง
ตัวไหนล่ะ
เดี๋ยวครับนี่ว่า
เออ แบ่งกันอะ
เฮ้ย ไม่ได้แบ่งเขาจะขวด ตัวนี้ว่าอะไรบ่เก็บหาเลย นี่ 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 พอแค่นี้
จักบาทละพ่อ 20,000 กว่าบ่พ่อ
28,000
ครับผม
7,500 แล้วเท่าไหร่ 7,500
ครับผม 27,500 ขอกันน้อยหนึ่ง ขอกัน 28,000 แต่ว่าเพิ่นให้ 27,000
ของแท้ ของแท้
นี่ครับ
มาจัวกัน
27,500 โอ้ อ้วนดีเนาะ พี่ดีอยู่ครับ เนื้อแข็งๆ สายเนื้อครับ มื้อนี้เฒ่าแก่ซื้อหลาย คึกคัก สนุกเลือก สองตัวแล้วบ่นี่ ไอ้ทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ นี่ครับ อ้าว มันหมานครับผม นี่ละ ซื้อขายแล้ว โอ้ นี่ครับ บรรยากาศคึกคักหนาแน่นอีกแล้วครับพี่น้อง คนมาหาควายไปเลี้ยงหลายครับ วารินชำราบ อุบลราชธานีครับ สนุกเลือกครับ เลือกก่อนได้เปรียบนี่ครับ เบิ่งคนกำลังต่อรอง กำลังชมกัน
ปานของมา ปานของมึงบ่แม่น
โอ้
ลูกมันแม่ปาน
ตัวนี้คือไข่แน่อยู่
บ่หนา
เจ้าว่าล่ะพ่อ แบบนี้
22,000
22,000 หน้าตา เนื้อหนังสีสัน ลูกศิษย์เจริญพร้อม
ลูกศิษย์เจริญโลด
<laughs> โอ้ นี่ครับ เบื้องหน้าตาแป๊วแววดี 22,000
แข้งขาก็ใหญ่ดี
แข้งขาใหญ่ สูงก็ 135 อยู่ดอก
130 ขึ้นอยู่ดอก
30 กว่า 35 นี่ล่ะ
130 ขึ้นอยู่แล้ว
เบิ่งหน้าตา ว่าไง ผู้เฒ่า แป๊บนึง แป๊บนึง กำลังต่อรองกันอยู่ทางนี้
มันใหญ่กว่าหนึ่ง
ฮะ
43
22 บักเถิก ตัวนี้บักเถิกของพ่อใหญ่ บ่ได้ใส่เบอร์โทรคือเก่า
มาดิ ที่สองคนให้ร้อยหนึ่งเนาะ